รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานและประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน
รื่นรมชุ่ม
ของนายกฤษดาพร นทีนันท์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโป่งกุ่ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง
เราปกหน้า
ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ
วิชา
หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน
ผู้มา
ริเริ่มพัฒนาให้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา
วินัยดี
ริเริ่มพัฒนาให้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนการสอน วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถเลือกสื่อ แหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผลได้อย่างเหมาะสมกับการเรียนการสอน หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาให้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาให้ดำเนินกิจกรรม นิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาให้ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งระบบเพื่อแก้ปัญหาด้านการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารพร้อมโมเดล ส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ริเริ่มพัฒนาให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป สองจุดสอง การบริหารกิจการนักเรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาให้ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยมีสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ บริหารงานด้วยนวัตกรรมพร้อมโมเดล สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาให้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร บริหารจัดการสถานศึกษาโดยมีนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนาให้ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการการใช้นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา พร้อมโมเดล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยของผู้เรียนโรงเรียนบ้านโป่งกุ่ม ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาให้โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือผู้ที่เกี่ยวข้อง บริหารด้วยนวัตกรรมพร้อมโมเดลอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง และติดตามประเมินผล รายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การริเริ่มพัฒนานวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา พร้อมโมเดล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านโป่งกุ่ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง หนึ่ง ด้านวิธีการดำเนินงาน ผลลัพธ์จากการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย หนึ่ง การใช้นวัตกรรม สาม ดี for Student ในการจัดการเรียนการสอน อยู่ในระหว่างการรอประกาศผล อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และผลการวัดและประเมินผลจากทุกระดับชั้น สอง ด้านงานบริหารงานวิชาการ ทำการแก้ไขปัญหายกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ด้วยการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน โดยการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางการศึกษาภายในโรงเรียน สาม ด้านการบริหารงานทั่วไป ทำการแก้ไขปัญหาระบบสาธารณูปโภค เช่น ด้านการขาดแคลนน้ำ ได้ทำการขอความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เข้ามาขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ภายในโรงเรียน และได้รับการจัดสรรงบประมาณ การปรับปรุงซ่อมแซมไฟฟ้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง จำนวน สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาท สอง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ หนึ่ง โรงเรียนบ้านโป่งกุ่มมีแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาที่มีคุณภาพที่ผู้เรียนสามารถเข้าใช้บริการได้จริง มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนคือห้องสมุด สอง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้นร้อยละหกสิบ สาม ผลการทดสอบมาตรฐานการศึกษา อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ในภาพรวมสูงขึ้น สองในสาม การทดสอบ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านโป่งกุ่ม มีแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา โดยมีห้องสมุด และมีนวัตกรรมการสอน ทรี ดี for Student ซึ่งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพ ผู้ปกครองไว้วางใจในการบริหารสถานศึกษา ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนบ้านโป่งกุ่มเพิ่มมากขึ้น จากเดิมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน หกสิบสาม คน แต่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนมาสมัครเพิ่มขึ้น ณ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจำนวน เจ็ดสิบห้า คน เป็นผลจากความเชื่อมั่นในคุณภาพของสถานศึกษา ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่าน สำหรับการประเมินอย่างเป็นกัลยาณมิตร เราพร้อมที่จะน้อมรับคำเสนอแนะที่ดี เพื่อนำมาพัฒนาโรงเรียนบ้านโป่งกุ่ม ให้เป็นโรงเรียนที่ดี มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบพระคุณค่ะ